นะครับก็ขออนุญาตเริ่มต้นการแถลงข่าวของพรรคประชาชนเลยนะครับหัวข้อการแถลงข่าวในวันนี้ก็คือเป็นการแถลงข่าวเรื่องของความคืบหน้าของพรรคประชาชนในการตรวจสอบความโปร่งใสของการเลือกตั้ง 69 นะครับก็จะมีผมพริษฐ์ วัชรสินธุในฐานะโฆษกของพรรคและก็คุณกิติชัยรองหัวหน้าพรรคและก็เป็นผอ.กองอำนวยการเลือกตั้งของพรรคประชาชนด้วยนะครับ ก่อนจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหา ในการตรวจสอบความโปร่งใสของการเลือกตั้งปี 69 เนี่ยผมอยากจะเริ่มต้นโดยการย้ำนะครับว่าเจตนาของพรรคประชาชนตลอด 4-5 วันที่ผ่านมาในการตรวจสอบเรื่องความโปร่งใสของการเลือกตั้งปี 69 เนี่ย ไม่ได้มีเจตนาเพื่อมุ่งจะเปลี่ยนผลการเลือกตั้ง ไม่ใช่ว่าเราไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งแต่เราจำเป็นต้องตรวจสอบความโปร่งใสของการเลือกตั้งเพื่อในมุมหนึ่งคือปกป้องเสียงของประชาชนทุกคนว่าเสียงของเขาถูกบันทึกอย่างแม่นยำไม่ว่าจะกาให้กับพรรคไหนก็ตามและในอีกมุมหนึ่งเราก็ต้องการให้ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ คนใดที่ทำหน้าที่อย่างบกพร่องหรือว่าจงใจทุจริตนั้นต้องรับผิดชอบต่อกฎหมายเพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานที่ทำให้เราจะมีการเลือกตั้งในอนาคตที่ประชาชนเชื่อมั่นเชื่อถือได้นะครับผมก็ต้องขอเริ่มต้นในการย้ำเจตนาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของประเด็นรายละเอียดที่เราจะมีการแถลงข่าวในวันนี้เนี่ยขออนุญาตแบ่งออกเป็น4หัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อที่1ก็คือกรณีเรื่องของบาร์โค้ดและก็ QR code ที่ปรากฏอยู่ในบัตรเลือกตั้งแล้วก็ที่ทางกกต.มีการแถลงข่าวเมื่อวานซึ่งเดี๋ยวผมจะชี้แจงในรายละเอียดประเด็นที่2จะเป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับเกี่ยวกับกรณีที่บัตร2ใบคือบัตรแบบแบ่งเขตกับบัตรแบบบัญชีรายชื่อมีจำนวนไม่เท่ากันแม้ในเขตเลือกตั้งเดียวกันซึ่งเดี๋ยวผมจะชี้แจงเพิ่มเติมนะครับหัวข้อที่3นะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนใหม่ที่เข้ามาเกี่ยวกับเขตเลือกตั้งที่6ในจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเดี๋ยวคุณกิติชัยจะเป็นคนลงรายละเอียดนะครับแล้วก็ประเด็นที่4หัวข้อสุดท้ายคือเรื่องสรุปภาพรวมของเรื่องร้องเรียนทั้งหมดที่เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วก็เรื่องร้องเรียนใหม่ที่เข้ามาผ่านระบบ Report 69 ที่พรรคประชาชนได้เปิดให้ประชาชนส่งข้อมูลเข้ามานะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ประเด็นแรกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะส่งเป็น press release เป็นลายลักษณ์อักษรตามไปให้ผู้สื่อข่าวแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ประเด็นแรกที่อยากจะพูดคุยในวันนี้ก็คือเรื่องของกรณีบาร์โค้ดหรือว่า QR code ในบัตรเลือกตั้งนะครับผมคิดว่า เมื่อวานเนี่ยการแถลงข่าวของกกต.ก็มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับว่าตกลงเนี่ย ตัวบาร์โค้ดหรือว่า QR code ในบัตรเลือกตั้งเนี่ยเป็นบาร์โค้ดหรือ QR code ที่สามารถระบุ เลขที่บัตร ได้อย่างเจาะจงนะครับพูดง่ายๆคือว่าบัตรแต่ละใบเนี่ยมีบาร์โค้ดที่ไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยสามารถระบุตัวตนของคนที่ไป ใช้สิทธิ์ลงคะแนนได้นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็มีปัญหาที่ผมขออนุญาตสรุปออกเป็น3ข้อหลักๆนะครับ ปัญหาข้อที่1เนี่ยผมคิดว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏเนี่ยเป็นการยืนยันว่าการลงคะแนนเสียงที่มีบาร์โค้ดหรือว่า QR code อยู่ในบัตรเลือกตั้งเนี่ยไม่เป็นไปโดยลับตามหลักการที่เราเข้าใจกันโดยทั่วไปมาโดยตลอดนะครับที่ผ่านมาเวลาเราพูดถึงการออกเสียงลงคะแนนโดยลับเนี่ยความเข้าใจของเราคือว่าเมื่อเราลงคะแนนไปแล้วหย่อนบัตรไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถมีใครที่จะไประบุได้ว่าบัตรใบไหนเป็นบัตรที่ผมพริษฐ์ วัชรสินธุ์หย่อนบัตรลงไปนะครับ แต่ข้อมูลที่กกต.ยืนยันเมื่อวานเนี่ยปรากฏว่าพอมีการใส่บาร์โค้ด QR code เข้ามานะครับ จะทำให้ในเชิงทฤษฎีเนี่ยสามารถระบุตัวตนของผู้ที่หย่อนบัตรได้โดยการเอา3องค์ประกอบมารวมกันคือตัวบัตรเลือกตั้งที่มีการกาให้กับพรรคใดพรรคหนึ่งตัวต้นขั้วที่มีรหัสที่เชื่อมกับตัวบาร์โค้ด QR code และก็ตัวบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในแต่ละหน่วยเลือกตั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยประเด็นที่สำคัญมันไม่ใช่ว่าการจะไปย้อนตรวจว่าบัตรใบไหนใครเป็นคนกาเนี่ยมันยากหรือง่ายแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าหากมีใครสักคนหนึ่งสามารถเข้าถึงข้อมูลทุกส่วนได้เนี่ยสามารถระบุตัวตนของผู้กาบัตรได้หรือไม่นะครับซึ่งคำตอบก็คือทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่านี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่หนึ่งนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยความเข้าใจโดยทั่วไปของสังคมคือการลงคะแนนโดยลับเนี่ยคือการบอกว่า ไม่ว่าคนใดคนหนึ่งจะเข้าถึงข้อมูลเยอะแค่ไหนเนี่ยไม่สามารถย้อนไปตรวจสอบได้ว่าใครเป็นคน หย่อนบัตรแต่ละใบแต่ตอนนี้เนี่ยกกต.ยืนยันว่าถ้าเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้จริงๆนะครับก็สามารถระบุตัวตนได้นะครับดังนั้นประการแรกคือมันทำให้การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เป็นการเลือกตั้งโดยลับตามหลักการที่สังคมเราเข้าใจมาโดยตลอด ประการที่2เนี่ยเราเห็นว่าการมีบาร์โค้ดหรือว่า QR code ในลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นการเปิดช่องโหว่ขนาดใหญ่ ที่ทำให้พรรคการเมืองหรือผู้สมัครคนใดคนหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากระบบดังกล่าวเพื่อไปเช็คได้ว่าใครลงคะแนนให้กับใคร เมื่อวานถ้าพี่น้องจำได้นะครับกกต.มีการชี้แจงนะครับว่า ตัว บัตรที่ลงคะแนนไปตัวต้นขั้วเนี่ยถูกเก็บรักษาไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะครับแต่ว่าผมชวนคิดแบบนี้นะครับ ว่าหากสมมุติ พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งหรือว่าผู้สมัครคนใดคนหนึ่งรู้ถึงระบบบาร์โค้ด QR code มาก่อนล่วงหน้าเนี่ย พรรคการเมืองหรือผู้สมัครคนนั้นเนี่ยสามารถออกแบบกระบวนการในการเช็คว่าใครลงคะแนนเสียงอย่างไรโดยไม่จำเป็นต้องเข้าถึงตัว บัตรเลือกตั้งหรือว่าต้นขั้วที่กกต.เก็บไว้เลยนะครับผมยกตัวอย่าง2ตัวอย่าง ตัวอย่างที่1สมมติผมเป็นผู้สมัครที่รู้มาก่อนถึงระบบบาร์โค้ดแล้วสมมติผมไปใช้อำนาจเงินหรือว่าอิทธิพลอื่นๆไปข่มขู่หรือว่าจูงใจให้คนคนหนึ่งต้องมาเลือกผม ผมก็สามารถบอกกับผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนนั้นได้ว่าตอนที่คุณเข้าไปเข้าคิวเพื่อยื่นบัตรประชาชนแล้วไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ย ให้จำว่ารหัสต้นขั้ว ที่อยู่บน ต้นขั้ว คือรหัสอะไร จำตัวอักษรตัวเลขนั้นไว้และกลับมาแจ้งผมในฐานะผู้สมัคร ผมก็สามารถบันทึกได้ว่าประชาชนคนนั้นมีรหัสอะไร พอปิดหีบเลือกตั้งเสร็จปุ๊บเริ่มมีการนับคะแนนผมในฐานะผู้สมัครก็ส่งผู้สังเกตการไปสังเกตการนับคะแนนและก็ตั้งกล้องถ่ายภาพ บัตรเลือกตั้งทุกใบที่มีการนับ แล้วผมก็เอาภาพทั้งหมดนั้นเนี่ยมาสแกนดูว่าแต่ละใบเนี่ย พอสแกน QR code บาร์โค้ดไปแล้วขึ้นเป็นรหัสอะไร แล้วเมื่อผมเจอรหัสที่ตรงกับที่ประชาชนคนนั้นมาแจ้งกับผมผมก็สามารถเช็คจากภาพได้เลยนะครับว่า ขออภัยครับอันนี้เอาขึ้นไปก่อนนะครับ สามารถเช็คกับ ภาพ ในบัตรได้เลยนะครับว่า คนที่ลงคะแนนเนี่ยลงคะแนนให้กับผมตามที่มีการตกลงกันหรือเปล่านะครับดังนั้นจะเห็นว่า ถ้าพรรคการเมืองหรือผู้สมัครคนไหนรู้เรื่องนี้มาก่อนเนี่ยสามารถตรวจสอบได้โดยไม่จำเป็นต้องเข้าถึงบัตรหรือต้นขั้วที่กกต.เก็บไว้ดังนั้นไม่ว่าจะเก็บไว้อย่างดีแค่ไหน นะครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นตรงนี้ครับหรือตัวอย่างที่2ถ้าคิดไปไกลกว่านั้นว่าอาจจะมีกปน.บางหน่วยบางคนนะครับที่สมมุติว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเป็นรายบุคคลและมีการสมรู้ร่วมคิดกับทางผู้สมัครคนใดคนหนึ่งเนี่ย ผู้สมัครก็ไม่ต้องขอให้ประชาชนจำรหัสต้นขั้วมาก็ได้ก็เพียงแค่ขอให้กปน.คนนั้นนะครับถ่ายตัวภาพของต้นขั้วในหน่วยเลือกตั้งนั้นมานะครับดังนั้นผมย้ำว่าแม้กกต.พยายามจะบอกว่าเก็บบัตรและต้นขั้ว หลังจากการเลือกตั้งไว้แล้วอย่างดีเนี่ยแต่ถ้าพรรคการเมืองหรือผู้สมัครคนไหนรู้ก่อนสามารถใช้ระบบในการตรวจสอบได้ว่าใครลงคะแนนอย่างไรโดยไม่จำเป็นต้องไปเข้าถึงตัวบัตรหรือว่าต้นขั้วที่กกต.เก็บไว้เลยนะครับดังนั้นเนี่ย โดยสรุปในประเด็นนี้เนี่ย แม้กกต.พยายามชี้แจงนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยทำเป็นไปเพื่อการรักษาความปลอดภัยนะครับแต่แม้เราเชื่อไว้ก่อนว่ากกต.มีเจตนาที่ดีในการรักษาความปลอดภัยจริงๆแต่การออกแบบ QR code barcode แบบนี้มันเปิดช่องโหว่ขนาดใหญ่ ที่ทำให้การเลือกตั้งอาจจะไม่สุจริตและเที่ยงธรรมนะครับและทำให้อาจจะกระทบต่อความปลอดภัยของผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยเช่นกันนะครับอันนี้คือปัญหาที่2ส่วนปัญหาสุดท้ายครับปัญหาที่3คือเรามีความกังวลใจนะครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก QR code barcode นี้เนี่ยไม่ได้กระทบเฉพาะการเลือกตั้งที่ผ่านมาในวันที่ 8 กุมภาพันธ์เท่านั้นแต่เสี่ยงจะส่งผลต่อการเลือกตั้งครั้งถัดๆไปด้วยนะครับเพราะเมื่อมันมีการเก็บตัวบัตรเลือกตั้งแล้วก็ต้นขั้วไว้เนี่ย หาก วันใดวันหนึ่งในอนาคตข้อมูลดังกล่าวรั่วไหลออกไป หรือมีบุคคลใดเข้าถึงข้อมูลดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้บุคคลคนนั้นเนี่ยสามารถทราบถึงข้อมูลโดยละเอียดเลย ว่าประชาชนคนไหนลงคะแนนให้กับพรรคใดนะครับซึ่งข้อมูลดังกล่าวก็ต้องยอมรับว่าเป็นข้อมูลที่อ่อนไหวและก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งได้เพราะถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งที่รับรู้ว่าคนในพื้นที่นี้อายุเท่านี้ ชื่อแบบนี้ลงคะแนนให้กับใครเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่สามารถ สร้างความได้เปรียบเสียเปรียบในสนามการเลือกตั้งในอนาคตได้เช่นกันนะครับดังนั้นอันนี้คือ3ปัญหาโดยสรุปนะครับเกี่ยวกับกรณีเรื่องของบาร์โค้ด QR code ถามว่าแล้วพรรคประชาชนจะเดินหน้าต่ออย่างไรนะครับก็ต้องย้ำอีกรอบนะครับว่าเจตนาหลักของเราในการตรวจสอบทุกเรื่องนะครับคือไม่ใช่เพื่อจะเปลี่ยนผลการเลือกตั้งแต่เราต้องการปกป้องเสียงของประชาชนทุกคนและเราต้องการให้เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่อย่างบกพร่องหรือว่าจงใจทุจริตเนี่ยต้องรับผิดชอบทางกฎหมายดังนั้นครับในกรณีนี้พรรคประชาชนจึงได้มอบหมายให้คุณวายโยอัศวรุ่งเรืองในฐานะรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมายนะครับรวบรวมข้อเท็จจริงและก็ทำคำร้องเพื่อ ยื่นฟ้องศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเพื่อดำเนินคดีกับคณะกรรมการการเลือกตั้งและเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ข้อกล่าวหาคือการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะครับอันนี้คือหัวข้อแรก หัวข้อที่2ครับ คือเรื่องของการตั้งข้อสังเกต สไลด์ไปไหมครับ หัวข้อที่2ครับคือการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องจำนวนบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตกับแบบบัญชีรายชื่อที่ไม่เท่ากันในหน่วยเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งเดียวกันนะครับคือเริ่มต้นจากหลักการก่อนเนาะคือเราจินตนาการภาพเห็นชัดว่าเวลาเราไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยเราก็จะได้บัตร2ใบคือบัตรสีเขียวกับบัตรสีชมพูนะครับดังนั้นเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยในเขตเลือกตั้งหนึ่งเนี่ยจำนวนคนที่ไปใช้สิทธิ์บัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตสีเขียวกับบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อสีชมพูมันไม่ควรจะต่างกันนะครับควรจะเท่ากันเป๊ะหรือถ้ามีข้อผิดพลาดจริงๆก็ควรจะต่างกันเป็นหลักหน่วยนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นที่ผ่านมาคือมีหลายเขตเลือกตั้งที่ตัวเลข2ตัวเลขนี้ไม่เท่ากันครับ เมื่อวานกกต.พยายามจะชี้แจงว่าเหตุผลที่ตัวเลข2ตัวเลขนี้ไม่เท่ากันในบางเขตเลือกตั้งเนี่ยเกิดขึ้นจากข้อผิดพลาดในการรายงานผลผ่านเว็บไซต์ของกกต.นะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นปัญหาในตัวมันเองเรื่องหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่ผมต้องย้ำก็คือว่าข้อสังเกตที่ทางพรรคประชาชนและผมได้ตั้งไว้เนี่ยเราไม่ได้อ้างอิงตัวข้อมูลจาก เว็บไซต์ของกกต.แต่เราอ้างอิงจากข้อมูลที่อยู่ในบอร์ดรายงานผลในแต่ละเขตเลือกตั้ง ดังนั้นเนี่ยไม่ว่ากระบวนการในการรายงานตัวเลขผ่านเว็บไซต์กกต.จะมีปัญหาแค่ไหน แต่มันคนละเรื่องกันกับหลักฐานที่เราเอามากางนะครับว่าจำนวนตัวเลขที่ไม่เท่ากันระหว่างบัตร2ใบในเขตเลือกตั้งเดียวกันเนี่ยเราเห็นปรากฏไม่ใช่แค่ในเว็บไซต์แต่ในบอร์ดการรายงานผลในแต่ละเขตเลือกตั้งด้วยนะครับ ถ้าชี้ภาพให้เห็นชัดขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างก่อนคือ2ตัวอย่างที่ได้เคยโพสต์ไปแล้วตัวอย่างที่1อันนี้เป็นในพื้นที่สงขลาเขตเลือกตั้งที่3จะเห็นว่าจำนวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์แบบแบ่งเขตเนี่ยอยู่ที่ 98,923 แต่จำนวนคนที่มาใช้สิทธิ์ในแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยอยู่ที่ 112,593 มีส่วนต่าง 13,670 นะครับ หรือถ้าไปไซต์ต่อไปนะครับ ขอย้อนไปหนึ่งสไลด์ก่อน สไลด์นี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่นำเสนอเมื่อ2วันที่แล้วคือเป็นตัวอย่างของกรณีศรีสะเกษเขต2นะครับอันนี้จะกลับด้านกันคือจำนวนคนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแบบแบ่งเขตเนี่ยสูงกว่าคืออยู่ที่ 85,000 กว่าในขณะที่แบบบัญชีรายชื่ออยู่ที่ 78,000 กว่าก็คือส่วนต่าง 6,586 ครับ ตอนแรกเราเห็น2ตัวอย่างนี้ก่อนแล้วก็มีการตั้งคำถามไปก็ไม่รับคำชี้แจงนะครับผมก็เลยกับคุณกิติชัยก็เลยขอให้ผู้สมัครใน400เขตเนี่ยส่งภาพแบบนี้ในแต่ละเขตเลือกตั้งเข้ามานะครับก็ตอนนี้ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วก็ค้นพบครับว่ามีตัวอย่างแบบนี้เกิดขึ้นในเขตเลือกตั้งอื่นเช่นกันนะครับขออนุญาตไปสไลด์ถัดไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ กรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่ 24 นะครับซึ่งความจริงเป็นเขตที่พรรคประชาชนชนะด้วยนะครับ จะเห็นว่าจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์แบบแบ่งเขตเนี่ยอยู่ที่ 96,000 นะครับในฝั่งของแบบ บัญชีรายชื่อเนี่ยอยู่ที่ 99,711 ครับซึ่งก็ต่างกันหลักพันเช่นกันนะครับหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งที่ชี้ให้เห็นนะครับ อันนี้จะเป็นในกรณีของสมุทรสาครเขต 4 นะครับซึ่งก็จะมีส่วนต่างอยู่ประมาณ 1,792 เช่นกันดังนั้นโดยสรุปเนี่ยนอกจาก2เขตเลือกตั้งที่เราได้มีการโพสต์ไปแล้วเมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากเรารวบรวมข้อมูลจากผู้สมัครเนี่ยเราค้นพบถึง ความไม่เท่ากันของจำนวน ผู้ใช้สิทธิ์แบบแบ่งเขตกับแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยในหลายเขตเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมแล้วก็ เดี๋ยวจะมีการลงรายละเอียดเพื่อขอคำชี้แจงจากกกต.เป็นการต่อไปนะครับในกรณีนี้ถามว่าพรรคประชาชนจะทำอย่างไรนะครับผมคิดว่าในมุมหนึ่งเราก็ชี้เห็นแล้วว่าเจตนาของเราเนี่ยไม่ได้เป็นไปเพื่อพยายามจะเปลี่ยนผลการเลือกตั้งแต่เราต้องการปกป้องเสียงของประชาชนทุกคนเพราะหลายตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ย อย่างตัวอย่าง2ตัวอย่างแรกผู้สมัครพรรคประชาชนก็ไม่ได้มาเป็นลำดับ2นะครับมาเป็นลำดับ3เป็นต้นไปนะครับหรือแม้กระทั่งบางเขตเลือกตั้งที่ผมยกมาพรรคประชาชนชนะเลือกตั้งด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยเราแค่ต้องการจะทำให้มันสิ้นข้อสงสัยถึงตัวเลขที่มันคลาดเคลื่อนที่ผ่านมานะครับเราจะทำ2อย่างครับอย่างแรกก็ขอใช้พื้นที่นี้ในการเรียกร้องไปที่กกต.นะครับให้ชี้แจงว่าทำไมข้อมูลตรงนี้ถึงคลาดเคลื่อนเพราะว่าข้อมูลตรงนี้ไม่ได้ดึงมาจากเว็บไซต์แต่ดึงมาจากบอร์ดการรายงานผลในเขตเลือกตั้งอย่างที่2ครับก็อยากจะเรียกร้องให้กกต.เนี่ยมีการเปิดเผยข้อมูลรายหน่วยเพื่อให้ประชาชนเนี่ยตรวจสอบได้อย่างสะดวกมากขึ้น การเปิดเผยข้อมูลรายหน่วยจะมี2องค์ประกอบองค์ประกอบที่1คือการเปิดเผยเอกสารที่เราเรียกว่า 5/18 คือเป็นรายงานผลการนับคะแนนรายหน่วยซึ่งอันนี้กฎหมายกำหนดว่าให้กกต.ต้องเปิดอยู่แล้วและกกต.ก็ได้ทยอยเปิดไปแล้วแต่ยังไม่ครบทุกหน่วยฉะนั้นก็ขอเรียกร้องว่าให้เร่งเปิดให้ครบทุกหน่วยนะครับแต่องค์ประกอบที่2ครับคือเอกสารที่เราเรียกว่า 5/11 พูดง่ายๆคือเป็นใบขีดคะแนนนะครับที่มีการนับคะแนนกันตรงนี้เนี่ยแม้กฎหมายไม่ได้บังคับว่ากกต.ต้องเปิดแต่ผมคิดว่าถ้ากกต.เปิดก็จะทำให้มันมีความโปร่งใสมากขึ้นแล้วก็สิ้นข้อสงสัยได้ในบางกรณีดังนั้นก็ขอเรียกร้องให้กกต.เปิดเอกสารที่เป็นใบขีดนับคะแนน 5/11 ด้วยเช่นกัน ดีที่สุดคือครบทุกหน่วยอย่างน้อยที่สุดคือเปิดในเขตพื้นที่หรือหน่วยที่ประชาชนมีการตั้งข้อสงสัยนะครับถ้ามีการเปิดเอกสาร2ชุดนี้ออกมารายหน่วยก็จะทำให้ประชาชนและก็ผู้สมัครทุกพรรคสามารถร่วมกันตรวจสอบตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่2นะครับ ทีนี้ในหัวข้อที่3กับ4เดี๋ยวขออนุญาตเชิญทางคุณกิติชัยมา เพิ่มเติมครับ
ครับก็ สำหรับผมนะครับก็จะขอสรุปภาพรวมนะครับในส่วนของเรื่องร้องเรียนทั้งหมดนะครับที่ทางผู้สมัครของเรานะครับรวมถึงที่เราได้รับเรื่องจากพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาแจ้งเบาะแส ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับในส่วนของ ผู้สมัครของเรานะครับที่ได้มีการรับเรื่องมาทั้งหมดโดยตัวผู้สมัครของเราเองขณะนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด57เรื่องด้วยกันนะครับซึ่งขณะนี้ทางฝ่ายกฎหมายของเรานะครับได้ทำเรื่องหรือว่าได้ทำ เรื่องขอให้มีการตรวจสอบไปยังที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งหมดแล้ว37เรื่องนะครับสำหรับในส่วนของเว็บไซต์ Report 69 นะครับที่ทางเราเนี่ยได้มีการเปิดรับเรื่องจากส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้นะครับยอดทั้งหมดเข้ามาถึง 4,000 กว่าเรื่องนะครับที่มีกรณีการทุจริตนะครับซึ่งทางเราขณะนี้ได้ตรวจสอบแล้วนะครับพบว่า มีข้อมูลและข้อเท็จจริงที่จะไปสู่ในการนำไปสู่การร้องเรียนได้นะครับอยู่ที่ 1,260 เรื่องนะครับซึ่งขณะนี้นะครับทางฝ่ายกฎหมายของเราเช่นเดียวกันนะครับก็ได้ดำเนินการตรวจสอบนะครับแล้วก็จะได้ส่งให้ทางผู้สมัครของเรานะครับไปทำการในเรื่องของการร้องในส่วนของการคัดค้านในการประกาศผลนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของสรุปภาพรวมนะครับสำหรับการรับเรื่องในส่วนของเรื่องร้องเรียนครั้งนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็ ไปสไลด์ที่4เลยได้ไหมครับ โอเคอันนี้นะครับอันนี้เราเพิ่งได้รับเรื่องมาล่าสุดใหม่นะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอด้วยนะครับก่อนที่ผมจะลงรายละเอียดนะครับก็อยากจะให้ทางสื่อมวลชนเนี่ยนะครับได้เห็นคลิปที่เราได้รับมานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะได้ ลงรายละเอียดให้ทราบว่ามันเกิดขึ้นอะไรอย่างไรนะครับ คลิปนี้ไม่มีเสียงนะครับเราตัดเสียงทิ้งนะครับแต่ให้เห็นภาพแต่คลิปตัวเต็มจริงๆเรามีเสียงนะครับเพื่อเป็นทางด้านทางการกฎหมาย เปิดเต็มจอได้ไหมครับ อันนี้นะครับถ้าพี่น้องสื่อมวลชนเห็นอยู่นะครับจะเป็นบ่อขยะแห่งหนึ่งซึ่งอยู่หลังแฟลตนะครับของเทศบาลเมืองแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มีพี่น้องประชาชนนะครับได้ถ่ายมานะครับในบ่อขยะแห่งนี้นะครับเราพบว่ามีการทิ้งในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการจัดการเลือกตั้งนะครับที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงใบ 5/11 หรือใบขีดคะแนนนะครับที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ตามที่หน้าวิดีโอนี้นะครับซึ่งเห็นได้นะครับว่าเป็นใบที่เพิ่งใช้ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งบนหัวมันจะมีเขียนอยู่แล้วว่าวันที่เท่าไหร่หน่วยที่เท่าไหร่อย่างไรนะครับเรื่องนี้นะครับขณะนี้นะครับในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ได้ส่งเข้ามานะครับก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันกับทางสถานีตำรวจไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าได้พบหลักฐานในส่วนนี้นะครับทีนี้อย่างที่ผมจะลงรายละเอียดนิดนึงอย่างนี้ว่ายังไงครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเราเห็นแล้วนะครับว่าอันนี้น่าจะไม่ใช่ที่ ยุบหีบหรือที่รวมหีบแน่ๆเหมือนกับเช่นที่ชลบุรีที่บอกว่าเราไปเจอในส่วนของเอกสารเหล่านี้นะครับอันนี้มันเห็นชัดเจนว่ามันคือบ่อขยะนะครับซึ่งเข้าใจว่า กกต.คงไม่กำหนดเป็นที่รวมหีบแน่นอนนะครับนะฮะซึ่งเมื่อเรากลับไปตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของสมุทรปราการเขต6นะครับจุดที่กำหนดให้เป็นที่รวมหีบนะครับ อยู่ห่างจากจุดของบ่อขยะตรงนี้ถึง8กิโลเมตรด้วยกันนะครับ8กิโลเมตรดังนั้นหมายถึงว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้จะต้องมีคนใครคนใดคนหนึ่งนะครับนำมาทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็เอาออกมาที่อยู่ในที่บ่อขยะนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเราก็คงต้องขอให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งรวมถึงสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการนะครับเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับและชี้แจงให้ออกมาต่อพี่น้องประชาชนได้รับทราบโดยเร็วนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับซึ่งเอกสารในส่วนของ 5/11 นี่ก็เป็นเอกสารหนึ่งซึ่งถือมีความสำคัญมากนะครับการที่จะทำลายหรือว่าจะที่ทิ้งได้เนี่ยเข้าใจว่าจะต้องมีมติจากคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าหากว่าได้มีการรวมคะแนนเสร็จจบสิ้นแล้วนะครับและได้มีการประกาศผลการเลือกตั้งแล้วรวมถึงไม่มีเรื่องร้องเรียนนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยถึงจะได้มีมตินะครับให้มีการทำลายรวมถึงทั้งตัวบัตรเลือกตั้งและเอกสารต่างๆนะครับดังนั้นนะครับภาพที่ปรากฏตรงนี้นะครับตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่ารวบรวมคะแนนอยู่นะครับและเรื่องที่เราสงสัยจริงๆก็คือสถานที่จุดเกิดเหตุนะครับกับจุดที่ให้มีการรวมหีบเนี่ยมันอยู่ห่างกันไกลมากนะครับมันจะแตกต่างกับในจุดของที่ทางชลบุรีนะครับดังนั้นเรื่องนี้เราก็ขอให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเร่งในการตรวจสอบตรงนี้แล้วก็ ลองดูว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรเพื่อชี้แจงนะครับต่อสาธารณะนะครับในขณะเดียวกันนะครับในวันจันทร์นี้นะครับในส่วนของผู้สมัครของเรานะครับสมุทรปราการเขต6นะครับคุณวีรพัฒน์นะครับก็จะนำหลักฐานนี้ไปร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยเช่นเดียวกันเพื่อให้ตรวจสอบนะครับหาข้อเท็จจริงว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเหตุการณ์ที่เราได้รับหลักฐานเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ยังฝากไปถึงพี่น้องประชาชนรวมถึงขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ได้แจ้งเบาะแสต่างๆเข้ามาให้กับทางเราเองหรือก็ของทางพรรคของเราเองนะครับเราก็จะได้รวบรวมไว้นะครับแล้วก็จะได้ดำเนินการนะครับในส่วนของการร้องกกต.ต่อไปนะครับตอนนี้ครับ เชิญซักถามได้เลยครับ ไม่มี
ถามประเด็นการเมืองค่ะ กรณีถ้าภูมิใจไทยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ พรรคประชาชนฟ้องไหมคะ
คือ อย่างนี้ก่อนนะครับผมก็จะว่าข้อเท็จจริงตอนนี้ภูมิใจไทยก็ตั้งรัฐบาลไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเมื่อวานมีการประกาศจับมือกับทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคที่อาจจะมีสสจำนวนน้อยอีกบางพรรคเช่นกันนั้นรวมตัวเลขแล้วเนี่ยยังไงก็เกิน250อยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยก็ ในเชิงหลักการเราก็ยืนยันมาตลอดตั้งแต่ก่อนผลการเลือกตั้งนะครับว่าในระบบรัฐสภาเนี่ย ถ้าไม่มีพรรคไหนได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งคือเกิน250เนี่ยก็เป็นสิทธิอันชอบธรรมของพรรคการเมืองอันดับหนึ่งที่จะเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล เมื่อผลปรากฏออกมาว่าเราไม่ได้รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่งเราก็เคารพสิทธิของพรรคอันดับหนึ่งในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลและเราก็ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านโดยไม่เข้าไปร่วมกับรัฐบาลดังกล่าวซึ่งมาถึงวันนี้ผมคิดว่าข้อเท็จจริงก็ชัดเจนว่าพรรคภูมิใจไทยได้จับมือกับพรรคเพื่อไทยและก็อีกบางพรรคที่ทำให้สามารถตั้งรัฐบาลได้แล้วนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าคำถามที่ยังค้างคาอยู่คือว่าจะมีพรรคไหนอีกบ้าง หรือไม่ที่ไปร่วมกับรัฐบาลดังกล่าวครับ ฉะนั้นก็ยืนยันเราเดินหน้าทำหน้าที่เป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านครับ
มีกระแสข่าวด้วยค่ะว่าพรรคเพื่อไทยจะเอากระทรวงเกษตรคืนจากท่านธรรมนัสอันนี้ท่านธรรมนัสได้มีการพูดคุยกับพรรคประชาชนบ้างไหมคะ
ไม่มีนะครับแล้วก็ผมคิดว่าก็ให้เป็นหน้าที่ของพรรคที่เขาพยายามจะร่วมรัฐบาลในการ ไปตัดสินใจในการจัดตั้งรัฐบาลกันเองแต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำไว้ในเชิงหลักการก็คือว่า ไม่ว่าในการเลือกตั้งครั้งไหนหากมันมีการจับมือกันตั้งรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ประชาชนคาดหวังจะเห็น คือวาระที่พรรคเหล่านั้นจะผลักดันร่วมกันนะครับเพราะว่าในการเลือกตั้งเนี่ยต้องยอมรับว่าแต่ละพรรคก็ย่อมมีนโยบายของตนเองที่อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างพอมีพรรคหลายพรรคที่อาจจะมีนโยบายแตกต่างกันมาจับมือกันตั้งรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นคือความชัดเจนว่าแล้วนโยบายที่เห็นต่างกันเนี่ยจะหาข้อสรุประหว่างพรรคร่วมรัฐบาลอย่างไรนะครับซึ่งเข้าใจเมื่อวานเนี่ยแน่นอนอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการตั้งรัฐบาลแต่ยังไม่ได้เห็น ตรงนี้ชัดเจนนะครับว่าพรรคที่จับมือกันตั้งรัฐบาลเนี่ยจะผลักดันวาระอะไรเป็นลำดับต้นๆครับ
Sector C หน่อยค่ะว่าข้อเท็จจริงยังไงที่มีออกไปบอกว่ามี IO มีบริษัทมีอะไรที่เข้าไปทำว่าถึงขั้นเสียยุบอนาคตใหม่
ครับก็ต้องขอยืนยันนะครับว่าพรรคประชาชนไม่มีการว่าจ้างบริษัทใดๆหรือดำเนินการใดๆที่นำไปสู่การทำ I.O. หรือว่าปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ต้องยืนยันข้อเท็จจริงเช่นนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้พรรคเองก็อยู่ในขั้นตอนในการพิจารณาว่าจะต้องมีกระบวนการในการพิสูจน์ตรงนี้เพิ่มเติมอย่างไรนะครับเพื่อให้ประชาชนสิ้นข้อสงสัยนะครับ ในส่วนของ ชื่อบริษัท Spectre C นะครับความจริงก็เป็นบริษัทหนึ่งที่พรรคได้เคยมีการว่าจ้างนะครับให้ผลิตสื่อที่ไปลงในเพจพรรคเช่นกราฟิกหรือว่าคลิปวิดีโอที่ปรากฏในเพจของพรรคประชาชนนะครับซึ่งหากการว่าจ้างในครั้งไหนเป็นการใช้งบประมาณจากกองทุนกกต.ก็ต้องมีการชี้แจงกลับไปที่ทางกกต.ตามระเบียบและก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีสามารถตรวจสอบได้นะครับอันนี้ก็ต้องยืนยันข้อเท็จจริงเช่นนี้ครับ
ที่บอกว่าเลขาพรรคมีหุ้นส่วนในบริษั ด้วยเนี่ยตั้งแต่ตอนก่อตั้งเขาเป็นยังไงคะ
อันนี้ผมคิดว่าข้อเท็จจริงในเชิงรายละเอียดของบริษัทนะครับทุกคนก็สามารถค้นหาได้จาก สาธารณะนะครับแต่ผมย้ำนะครับว่าประการแรกนะครับต้องย้ำว่าพรรคประชาชนไม่ได้มีการดำเนินการเรื่องปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารแต่อย่างใดนะครับแล้วก็การว่าจ้าง Spectre C ก็เป็นไปเพื่อการผลิตสื่อนะครับที่ปรากฏอยู่ในเพจของพรรคประชาชนนะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหมดที่เราต้องมีการยื่นให้ กกต.หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเนี่ยเราก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างมาโดยตลอดครับ
แล้วชั้นสี่นี่มันเป็นห้องอะไรคะจริงๆแล้ว
ตามข้อเท็จจริงเลยนะครับชั้น 4 เป็นที่ทำการของพนักงานประจำของพรรคประชาชนครับ
เป็นฝ่ายไอทีฝ่ายคอมพิวเตอร์อะไร
ชั้น 4 เป็นที่ทำการของพนักงานประจำของพรรคประชาชนมีฝ่ายทะเบียนใช่ไหมฝ่ายกฎหมาย
ฝ่ายกฎหมาย ครับ
ให้สื่อขึ้นไปดูได้ไหมคะหรือว่า ให้ช่างภาพขึ้นไป
คือความจริงก็มีการเข้าสำนักงานพรรคประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่ว่าเรื่องการให้เข้าในวันนี้อันนี้เดี๋ยวคงต้องหารือรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ว่าความจริงก็ไม่เคยมีการปิดกั้นนะครับที่ผ่านมาก็มีการเข้าไป ถ่ายทำอะไรอยู่ในพื้นที่มาโดยตลอดครับ
การออกมาพูดกับคุณแก้วตาในวันนี้ค่ะได้มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวไหม
ไม่ได้มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะครับและผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยหากมีการวิพากษ์วิจารณ์พรรคไม่ว่าจะจากประชาชนทั่วไปหรือว่าอดีตคนที่เคยทำงานกับพรรคเนี่ย ทางพรรคเองก็เฝ้าติดตามอยู่นะครับว่าข้อกล่าวหาข้อวิจารณ์เป็นเรื่องอะไรถ้าเป็นเรื่องอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงที่คลาดเคลื่อนอย่างเช่นในกรณีกล่าวหาว่าพรรคทำปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเนี่ยผมคิดว่าเราก็จะเป็นต้องชี้แจงและก็ยืนยันข้อเท็จจริงกับพี่น้องประชาชนครับส่วนถ้ามันเป็นเรื่องความเห็นที่ใครคนใดคนหนึ่งแสดงออกอันนี้ผมคิดว่า ก็ให้ประชาชนเป็นคนพิจารณาเองครับ
ถ้ามันเป็นจริงอย่างนี้เราจะแจ้งเราจะดำเนินคดีทางกฎหมายไหม
ก็อย่างที่ผมเรียนครับว่าผมก็ยืนยันชี้แจงกับประชาชนเช่นนี้ก่อนนะครับเพื่อให้อย่างน้อยมีหลักฐานยืนยันว่าตัวแทนของพรรคได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวแล้วนะครับส่วนจะมีกระบวนการเพิ่มเติมในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างไรอันนี้ก็ทางพรรคกำลังพิจารณาอยู่ครับ นะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวส่งคลิป แล้วก็สไลด์ให้นะครับ